สวัสดีครับน้องพิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพีคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องพีคครับสวัสดีครับน้องพีคครับ
น้องพิกครับ เพิ่นว่าเด็ดแข้งงวดนี่ครับท่านผู้ชมเนาะต้อนรับปีใหม่เนาะน้องพิกเนาะ
ค่ะ
ครับผม เว้าสู่ฟังหน่อยครับฝันแนวใดครับน้องพิก
ฝันว่าพาลูกพาหลานไปเล่นน้ำอยู่เขื่อนค่ะ
ครับผม
ขี่รถไป
ครับ
เล่นเพิ่นพากันไปเลิกหลายจนลูกหนูจมน้ำแม่นค่ะ
จมน้ำเลย
จมน้ำตายเลย
โอ้ครับผม
กลับไปงมเอาพากันเอิ้นหาน้อง ตาลน้องตาลเอิ้นหาจนว่าหนูไห้ว่าแม่นใจหนูสิขาด
ครับผม
จนเขาเจ้าเอาศพมาฮอดเรือน
ครับ
พาน้องมาพามาฮอดเรือน
ครับ
เพิ่นก็พากันจัดงานศพหนูก็ไห้สิเป็นสิตายจนฮอดมื้อเอาไปเผาบัดนี้
ครับผม
เผาจั่งใดก็บ่ไหม้ค่ะ
โอ้ศพเผาบ่ไหม้เลย
แม่นจ้ะ
ครับ
เผาบ่ไหม้เผาจนว่าจนพระมาสวดก็บ่ไหม้
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าให้แม่นั่นลอง ไป หอมไปกอดลูกเบิ่งว่าซั้น
ครับผม
พอหนูไปหอมไปกอดลูกเบิ่งลูกลุกขึ้นมาค่ะ
ครับผมฟื้นเลย
แม่นค่ะ
ครับอืมตายแล้วฟื้นเด้นี่ ครับ
ลุกขึ้นมาลูกเอิ้นว่าแม่ แม่อย่าหนีจากหำเด้อว่าซั้น
ครับ
หำ หำไปเที่ยวมาว่า
โอ้
หนูก็สะดุ้งตื่นเลยบัดนี้ไห้พร้อมน้ำตาไหลพร้อมค่ะ
ครับ ครับผม สะดือตื่นทันทีเลย
ค่ะ
ครับ เลขได้เลขมาแต่ไสครับบัดนี้
เลขอายุเพิ่นค่ะ กับ พ.ศ. เกิดเพิ่น
โอ้อายุเพิ่นจักปีล่ะครับ
4 ปีค่ะ
อายุ4ปี
ค่ะ
ครับ
เกิด 2562 ค่ะ
2562ครับ
4 ปีตายก็ศูนย์
คันถามแม่นซื้อลอตเตอรี่ น้องสิซื้อตัวใดครับ
62 ค่ะ
สิซื้อ62เนาะครับเนาะ เอา62พศเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม มัก 62 ครับผม
แม่นค่ะ
แนวทางของน้องพีคครับ จมน้ำน้ำก็น้ำหนึ่งเล็กน้อยก็4ปี140ครับคันถามมันแปลเป็น3ตัว ครับเนาะ
ค่ะ
กางเต็นท์อยู่ในบ้านบ้านเลขที่ล่ะครับ
192 ค่ะ
192ครับบ้านเลขที่ของน้องพีคครับ จังได๋อีกครับบาดนี้
ก็สะดุ้งตื่นน้ำตาไหลกอดลูกเลยค่ะค่ะ
มีซ้ำนี่ ฝันสั้นๆซ้ำนี่แหละครับ คันถ่าย FC มักตัวเลข62ครับหรือว่า140นี่ก็ลอง เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ FC เพราะว่าหาให้เพื่อเป็นแนวทางครับ มักกะจัดขัดกะบ่เป็นหยังครับกะบ่ต้องซื้อเนาะครับเนาะ คันถ้าลองเบิ่งกะรางวัลที่1ก็ได้เด้เนาะครับบ่าวทองพูน
ครับ
ครับผม ใส่ลูกใส่เอิ้นมาเบิ่งนี่บ่ลูกคนนี่บ่ มามาเข้ามา
ไก่ใหญ่
มาหาแม่นี่ล่ะนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะอายบ่กล้าบ่กล้าครับ เนาะบ่เป็นหยังครับ FC เนาะทุกอย่างเพื่อเป็นแนวทางครับ อาจจะมารางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะน้องพีกเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับน้องพีกขอบคุณครับสวัสดีครับน้องพีกครับผม
ขอบคุณค่ะน้อง
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องพีกครับเลข3ตัวครับ140 140แล้วก็192ครับ FC พศเกิดนี่2562 2562ครับ FC เนาะ งวดวันที่17มกราคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องพิกครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ FC เนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิพา FC ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ